ก็ลำดับแรกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนนะครับ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรม Flag of Nation นะครับ วิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่แสดงเชิงสัญลักษณ์ที่ส่งกำลังใจ ให้กับคณะนักกีฬาและเจ้าที่ ตัวแทนประเทศไทยนะครับ ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ 32 และพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 16 ณ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ในฐานะคนกีฬานะครับ ก็ต้องขอส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับ เพราะว่ากว่าที่นักกีฬา จะเดินทางไปแข่งขันได้นั้นนะครับ ต้องผ่านการคัดเลือกนะครับ ซึ่ง กว่าที่นักกีฬาแต่ละคนจะได้สิทธิ์ไปเข้าร่วมการแข่งขัน นะครับ ก็เป็นค่อนข้างที่จะต้องใช้ ความสามารถนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งในการเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ขอ อวยพรนะครับ ให้นักกีฬาและเจ้าที่ที่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน นำความสุขนะครับ เพื่อมาเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวไทยครับ